สวัสดีครับ วันนี้ Draw Things ได้อัปเดต ยู ไอ ใหม่ แต่ว่าการใช้งานทุกอย่างยังเหมือนเดิม ยังไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆ เหตุผลที่เขาอัปเดต ยู ไอ ใหม่ หนึ่งอย่างแรกมันดูง่ายขึ้น โดยเฉพาะในส่วนของตรงนี้ครับ Image History ตรงนี้ เราสามารถซ่อนได้ แล้วก็ดูภาพเก่าได้ง่ายมากขึ้นว่ามันเป็นภาพเล็ก ในส่วนของเมนู มันจะมีการแยกหมวดหมู่ตรงนี้ Project Basic Advanced มือใหม่อาจจะงงหน่อยนึง แต่ว่ามันก็คล้ายๆเดิมเหมือนที่ผมเคยอธิบายไว้ใน อี พี สาม เมนูหลักเหมือนเดิมเลยทุกอย่าง เพียงแต่ว่าเขาจัดหมวดหมู่ให้มันดูง่าย แล้วก็เหตุผลที่สำคัญที่เขาอัปเดต ยู ไอ ก็คือ ถ้าในอนาคตจะมีการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ ทำให้ใส่ฟีเจอร์เข้าไปได้ง่ายมากขึ้น เพราะว่ามันจะไม่กองอยู่ในเมนูหน้าเดียว แต่จะสามารถแยกเป็นหมวดหมู่แบบนี้ได้ เป็นสคริปต์หรือว่าเป็นหน้าเทรนแบบนี้ได้ เอ่อ แล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเหมือนว่าจะมีแค่อย่างเดียวมั้งตรงนี้ ขอบ เมนูขอบภาพตรงนี้ แต่ว่าผมยังไม่ลองใช้งานแล้วก็ยังไม่เข้าใจตรงนี้เท่าไหร่ นอกนั้นก็คล้ายๆเดิม แล้วก็เมนูสำหรับปุ่มเจนรูปมาอยู่ข้างล่างตรงนี้ อาจจะงงนิดนึงนะ แล้วก็ที่สังเกตเวลา InPaint หน้า เวลาที่กดคลิกยางลบ ในส่วนของสี่เหลี่ยมจะถูกย้ายมาไว้ข้างล่าง แต่ก่อนมันจะอยู่ในแถบเดียวกัน แล้วก็ปุ่มเซฟรูปอยู่ข้างบนตรงนี้นะแชร์นี้ก็คล้ายๆกับเซฟรูปเหมือนกัน นอกนั้นเหมือนเดิมแทบทุกอย่างการใช้งานพื้นฐาน ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเดิม แค่หน้าเมนูมันมีการเปลี่ยนแปลง